ก็ชื่อวิชุดา รติไพบูลย์อ่าตอนนี้ตำแหน่งเป็น co-producer ที่บริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี ฝ่าย Brand Channel รายการที่รับผิดชอบก็จะมีรายการตู้เสื้อเพื่อน เป็นรายการเกี่ยวกับแฟชั่น แล้วก็อีกรายการหนึ่งคือหนังสั้นของรักจริงติ๊กเกอร์ค่ะ เพราะว่าพูดอะสำคัญที่สุด ก็คือมันมันเราต้องสื่อสารให้คนทั้งคนดูทั้งคน รอบข้างคนที่เราทำงานด้วยอ่ะเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะได้เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นแบบพูดถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องนี่ก็ก็แย่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พูดให้มันรู้เรื่องพูดให้มันครบถ้วนใจความเงี้ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานด้านสื่อสารมวลชน ส่วนทักษะอื่นๆอ่ะมันก็มันก็จำเป็นด้วยทั้งรองลงมาแล้วว่าเป็นฟัง คือฟังอย่างเงี้ยอ่าด้วยความที่เราก็เป็นแบบ อย่างง่ายๆฟังมา brief ลูกค้าสมมติมีงาน tie-in สินค้าตัวหนึ่งโอเคฟังมาให้ครบว่าเขาต้องการอะไรบ้างจากนั้นก็แบบเออค่อยมาแบบเออ เขียน เขียนออกมาเพื่อที่จะสื่อสาร ก็อ่านก็จำเป็นเพราะว่าเราก็ต้องค้นคว้าข้อมูลแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราคิดว่าพูดพูด
ค่ะ
ใช่
เอ่อแล้วถ้าคิดว่าถ้าเกิดขาดทักษะด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยจะเกิดผลเสียในการทำงานยังไงบ้าง
เอ่อถ้าการทักษะด้านใดด้านหนึ่งเกิดผลเสียยังไงบ้างโอ้ยถ้าถ้ามันมันขาดอย่างอย่างที่เราว่าการสื่อสารมันมันสำคัญใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดอะไรหนึ่งแบบสมมติเราอ่านไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะไปสื่อสารกับใครให้เขาเข้าใจอย่างเงี้ยเราพูดออกมาพูดไม่รู้เรื่องมันก็เกิดการผิดพลาดได้คนเราแบบสมมติเราไปสั่งงาน editor เราพูดไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่สามารถ จะทำงานให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบฟังพูดอ่านเขียนคือสำคัญหมดค่ะ จำเป็นนะภาษาต่างประเทศอ่ะเราเคยเจอคนที่ <laughs> น้องฝึกงานที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็แบบเอ๊ะทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันมันจำเป็นเพราะบางอย่างแบบ สคริปต์บางอย่างหรือข้อมูลบางอย่างมันก็เป็นภาษาอังกฤษอะถ้าเกิดเราเราไม่ได้เลยอะเราแปลอ่านไม่ได้เลยมันมันก็ยากอะสมมติโจทย์เออในการทำงานหรือว่าโจทย์มาเราต้องแบบอยู่ดีๆเราอาจจะได้ไปสัมภาษณ์ฝรั่งอย่างเงี้ยคือคือถ้าเราไม่ได้เลยมันมันเราก็จะแบบ อ่า
อาจจะใช้ประโยชน์ในการทำงานไม่ค่อยได้
ใช่เขาก็จะไม่เลือกเราไปเขาก็จะไม่ได้เลือกตัวเราอย่างเงี้ยมันก็คือค่อนข้างที่จะสำคัญ
ถ้าคิดว่าด้านภาษาอังกฤษฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าขาดไปด้านใดด้านหนึ่งคิดว่าจะมีผลเสียต่อการทำงานยังไงบ้างด้านภาษาอังกฤษนะคะ
อ่าเราว่านะภาษาอังกฤษอะฟังกับพูดอะสองทักษะเนี้ยโอเคถ้าเกิดได้นิดนึงก็ยังดีอ่านกับเขียนอะเราว่าถ้าอ่านกับเขียนไม่ได้มันมันเขียนอะไม่ได้ไม่เป็นไรคือคือทุกวันเนี้ยไอ้
ค่ะ
grammar อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ผิดกันหมดอะแหละเราก็ไม่ได้แบบเออเป๊ะ
ส่วนใหญ่พูดฟังชีวิตประจำวันน่าจะได้
ใช่ใช่อ่านโอเคมันมันสามารถแบบใช้เครื่องมือ Google Translate อย่างเงี้ยมันแล้วเราเอามาจับใจความอย่างเงี้ยเราได้แต่ถ้าเกิดแบบฟังกับพูดเนี่ย ฟังฟังได้ก็ยังดีกว่าพูดได้นะ
ควรจะต้องไม่ขาดสองอันนี้
ใช่ใช่
ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
อ่ะ
อย่างพวกไอทีเนี่ย
อ่ะฮะ
ด้านวิทยุแล้วก็โทรทัศน์มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับการทำงาน
ด้านวิทยุไอไอทีใช่ไหมคะอย่างคอมพิวเตอร์อ่ะก็จำเป็นสำคัญนะอย่างที่บอกกลับมาสู่ที่คำว่านักสื่อสารมวลชนอีกเราก็ต้องอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆที่แบบมีมาใหม่เสมออะไรอย่างนี้ก็
ด้าน ใช่ใช่
ถ้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยโปรแกรมต่างๆที่เราจะต้อง พื้นฐานเลย Microsoft Office ต้องรู้อยู่แล้ว เอออย่างน้อยพิมพ์ Word จัดหน้ากระดาษอะไรอย่างเงี้ย
Excel อะไรอย่างเงี้ย
อ่า Excel พูดถึงถ้าเกิดเป็นตำแหน่งอย่างเราอ่ะไม่ไม่ได้ใช้เยอะมากเออแต่ Word มันมันต้องได้
คิดว่ามหาลัยต่างๆเนี่ยควรจะเพิ่มด้านไหนไหมเกี่ยวกับพวกไอที
เราว่า มันมันจะมีอย่างที่เราอ่ะเราเป็นแบบว่าเราไม่ได้จบเรื่องไอ้สื่อไอ้คณะนิเทศมา
โดยตรง
เราไม่เคยเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
ไอ้พวกเครื่องมือโปรแกรมแม้แต่ Photoshop เองซึ่งมันยากมากหรือว่าโปรแกรมตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเออเราว่าแบบคือคือคนหนึ่งคนน่ะถ้ารู้มันก็ดีก็อย่างที่บอกภาษาแหละรู้มันก็มีภาษีกว่าคนอื่น
แล้วความรู้ด้านคณิตศาสตร์นะคะคิดว่าจำเป็นไหม ในความในมุมมองของพี่
คณิตศาสตร์ ไม่
ไม่ เพราะ
ก็ก็ก็ถ้าบวกเลขได้อ่ะ <laughs> คิดโจทย์ง่ายๆอ่ะได้แต่ถ้าเกิดแบบลงลึกอ่ะเราว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ไม่จำเป็น คิดว่าควรเพิ่มเติมไหมหรือไม่จำเป็นต้องเพิ่มใน
คณิตเหรอคะ
ค่ะในพวก ในที่เรียนเนื่องจากที่เรียนตอนนี้ค่ะคิดว่า
อ๋อส่วนตัวเราเราเราอะไม่ชอบเรียนเลขแล้วเราก็คิดว่า
เพราะส่วนใหญ่นิเทศเขาก็ไม่ชอบเรียนเลขกันใช่ไหม
เออ ใช่เราคิดว่ามันไม่ได้
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแต่ถ้าบวกลบคูณหารได้ก็ก็โอเคอะแค่นั้นน่ะไม่ต้องแบบลงลึกมาก
โอเคสิ่งที่นั่นได้
ถ้า ถ้ามีน้องมหาลัยหรือน้องฝึกงานอ่าฮะที่จะสามารถทำงานรู้เรื่องได้คือจริงๆแล้วว่าเราก็แบบเราเราจะดูว่าแบบน้องคือขั้นตอนแรกอะเราก็คงไม่ได้แบบใช้น้องถึงขนาดอันนี้มันก็อยู่ที่แต่ละครีเอทีฟแต่ละคนด้วยนะคือตัวเราจะไม่ใช้น้องแบบปล่อยเลยเราจะอ่าโอเคทำมาดูเป็นตัวอย่างนะไปศึกษารายการก่อนนะรายการเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปึ๊ดปึ๊ดตัวสคริปต์อ่ะเอาไปอ่านไปดูก่อน
ค่ะฝึกงาน
แล้วก็ค่อยๆ อย่างสมมุติว่าตอนไปสัมภาษณ์ศิลปินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ให้น้องดูเราก่อนแล้วหลังจากนั้นเราคิดว่าพอถึงประมาณนึงถ้าน้องมีหน่วยก้านดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเร็วเรียนรู้เร็วอย่างเงี้ยเราเราก็จะปล่อยให้เขาทำไปเลยอย่างนี้ซึ่งก็ น่าจะเรียนรู้ไวอ่ะถ้าเกิดเด็กที่
ใช่ค่ะด้านการเรียนรู้
อ่าฮะเรียนรู้ไวแล้วก็
ขวนขวายหาความรู้เอา
กล้าแสดงออก
กล้าแสดงออก
อ่าฮะ ใช่กล้าแสดงออกเรียนรู้ไวแล้วก็อดทน
ขยัน
เออ อดทนขยันใช่ อดทนกับขยันนี่แหละเพราะว่า จริงๆแล้วว่าแบบน้องมาอย่างเงี้ยมันพอมาสัมผัสกับแบบชีวิตจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้แบบ เหมือนในสิ่งที่เรียนหรือว่าบางคนแบบคิดมามาว่าแบบเฮ้ยฉันได้มาฝึกงานที่เนี่ยฉันจะต้องแบบได้ทำทุกอย่างจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ไงความจริงมันมันมันก็แบบคือเธออาจจะได้ทำแต่ไม่ได้แบบทำไปทั้งหมดทุกอย่าง ก็คือก็ต้องซึมจากพี่ๆเขาไปว่าพี่เขาทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นคือพี่เขาก็จะสอนว่าโอเคเธอถ้าศิลปินมาเธอต้องแบบอ่ะมีใครบ้างในองค์กรฝ่ายไหนมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดน้องจำได้น้องแบบเรียนรู้ไวหรือว่าน้องใฝ่รู้ที่จะถามใฝ่รู้ที่จะอยากรู้เงี้ยพวกพี่ก็จะแบบโอเคก็ป้อนข้อมูลให้แต่ถ้าเกิดน้องบางคนแบบ อืมไม่อยากรู้เฉยๆไม่ไปติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออไม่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 ค่อยไอเนี้ยพี่ก็จะแบบไม่ได้สามารถสอนน้องได้เต็มที่ คือคือสิ่งของเด็กนิเทศก็จะมีความกล้าแสดงออกมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออความเข้าใจในแบบพื้นฐานงานบันเทิงมันก็มีไหม
มีมีแบบประเภทที่มีปัญหาบ้างไหมคะเข้ามาแล้วปรับตัว
มีปัญหามีมี
ด้านใดอย่างเช่นอย่างเช่นเล่าเลยค่ะเล่าเลย
มี มีส่วนใหญ่อ่ะอ่าอันเนี้ยการทำงานแบบด้านบันเทิงครีเอทีฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะไม่ได้ทำงานกันเป็นเวลาฝั่งแบบคืองานคิดงานเขียนหรือว่างานกล้องแล้วแต่เงี้ยมันไม่ได้เหมือนแบบงานบัญชีเราเราไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว เออเราอาจจะแบบเข้าสายอาจจะต้องไปออกเออตรงต่อเวลาเนี่ย
ความตรงต่อเวลาส่วนใหญ่
เจอเจอแบบน้อง จริงๆอ่ะสมมติเราออกกองแปดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งก็ควรจะมาแบบหน้างานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออบางเรื่องตรงต่อเวลาถ้าเกิดคือแบบ ไม่ได้ มันสำคัญน่ะคือคือศิลปินหรือคนที่เรานัดอ่ะเขาไม่ได้มารอเราอ่ะเราอยากจะสัมภาษณ์เขาเราอยากจะถ่ายเขาเราก็แบบเออจำเป็นนะเรื่องตรงต่อเวลามันสำคัญมากแล้วก็ เรื่องเออ ความยืดอะไรนะอืมไม่อยากใช้คำยืดหยุ่นกลับบ้านดึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็จำเป็นคือมันไม่มันงานอย่างเงี้ยมันไม่เป็นเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบเออก็ต้องเตรียมพร้อมว่าถ้าเกิดกลับบ้านดึกหรือว่าออกกองเช้าอย่างเงี้ยเออมันต้องนะเพราะว่ารายการทีวีจริงๆรายการทีวียังไม่หนักมากนะเรื่องแบบออกกองเช้าหรือว่ากลับบ้านดึกจะมีแบบพวกกองหนังกองโฆษณาที่เขาถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็น่าจะแบบเออเป็นสิ่งที่แบบ จำเป็น ของนักศึกษา
พี่คิดว่าลักษณะสำคัญของบัณฑิตเนี่ยด้านใดจะนำไปสู่ความสำเร็จในสายงานด้านนี้มาก
งาน อันนี้เชื่อแล้วว่าอืดคนมันอืดอะ <laughs> อืดแบบถึกเออพร้อมลุย
สุด สุดนี่เป็น
นั่นแหละอืดถึกขยันขยันก็อ่ะแล้วแต่คนเนี่ยเราว่าอืดถึกอ่ะแล้วก็แบบคือในในในกองหนึ่งอ่ะมันมัน คือต้องบอกว่าอีสายงานบันอีพวกแบบหนังหรือทีวีอ่ะ
ต้องมีใจรักด้วยเนาะ
ใช่ใจรักส่วนหนึ่งแล้วถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยมันจะไม่เหมือนฝรั่งอ่ะ
อ่า
ฝรั่งเขาจะเป็นแบบสมมติว่าเธอ expert ด้านการถ่ายภาพอย่างเงี้ยเธอก็จะเป็นถูกแบบเรียกใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ไม่ต้องแบบมีหน้าที่ทำอย่างอื่นหรอกอย่างเงี้ยแต่เมืองไทยเหมือนแบบหนึ่งคนน่ะมันต้องทำเป็นทุกอย่างเออ
ทำหลายอย่าง
คืออาจจะแบบเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดทำเป็นทุกอย่างก็ก็โอเคกว่าอย่างเงี้ยมันแบบคนนึงมันทำได้ทุกอย่างมันไม่เหมือนแบบระบบเมืองนอกที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นถ่ายภาพต้องเออใช่ใช่มีหน้าที่แล้วทุกคนก็จะทำหน้าที่ของตัวเองตรงนั้นให้มันแบบ
หน้าที่ของใคร
สุดอะให้มันดีแบบ ในแบบเมืองเมือง
เราก็เหมือนกัน
ที่ทำงานเออเรารู้สึกว่าแบบอ้าว แต่กล้องไม่อยู่เงี้ยเราก็ต้อง ถ่ายปะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันเพราะฉะนั้นแบบเออถึงเงี้ยออกกองแบบต้องเดินทั้งวันมันมันก็จำเป็นอย่างนี้หรือแบบแม้แต่แบบออกกองตีสามเงี้ยก็ต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ ออกเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอดทนเราว่าสำคัญที่สุดเพราะว่านักน้องน้องฝึกงานเราก็เข้าใจแหละบางคนแบบบ้านกลับบ้านดึกไม่ได้หรือว่ามาเช้าไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดรักที่จะมาทางสายเนี้ยเรื่องแบบเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นเพราะฉะนั้นเอออาจจะต้องมี
บัณฑิตสามารถประยุกต์ความรู้ที่เรียนมาเข้าใช้ได้กับการทำงานจริงได้หรือไม่ได้
ถ้าสำหรับ
คุณสมบัติก็ว่าได้
น้องๆนิเทศก็ก็โอเคนะสำหรับคือเขาก็มีพื้นฐานเรื่องการเขียนสคริปต์เรื่องการแบบ ถ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
สามารถนำเอามาใช้ได้จริง
เออมันมันก็เอามาใช้ได้มันคือจะเป็น format อยู่แล้วที่แบบเป็นสากลอะไรเงี้ยเราว่ามันเอามาใช้ได้แหละแต่แบบว่า มันก็จะมีด้านความครีเอทีฟที่แต่ละคนก็อาจจะต้องแบบไม่เหมือนกันก็ต้องเสริมสร้างกันเองแต่ว่ามันก็เออเหมือนมี format ของมันอยู่แล้ว มันก็ก็ได้ ได้ได้ในส่วนหนึ่งแต่ก็เพิ่มความครีเอทีฟของแต่ละคนลงไปด้วยอย่างเงี้ย
ถ้าคิดว่านอกจากความครีเอทีฟคิดว่าควรมีความรู้เพิ่มเติมด้านอื่นไหมที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานสายนี้
สิ่งนี้อ๋อต้องดูหนัง
ใช่
สมมุติเราทำทีวีเราก็ต้องรอบรู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันอะไรมันเกิดขึ้นจะได้แบบ
ต้องอัปเดตตลอด
เอออัปเดตตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ชาวโลกไปถึงไหนบ้างแล้วเทรนด์โลกนั่นนู่นนี่คือคือความรู้รอบตัวเนี่ยสำคัญนะ
ด้านความรู้นะคะสิ่งที่คิดว่าคณะควรจะเพิ่มเติมให้นักศึกษา สาขาวิทยุโทรทัศน์ด้านทฤษฎีอะค่ะคิดว่าควรเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ในส่วนตัวเราเราคิดว่าอาจจะแบบเพิ่มเรื่องแบบ อ่าอย่างที่เราบอกว่าแบบเออเป็นต้องอัปเดตตลอดเวลาอย่างเงี้ยอาจจะแบบให้
ค่ะ
ดูหนังสอนอะไรอย่างนี้มากขึ้นปะวะ หรือว่าแบบดูรายการหรือแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยลองแบบให้แบบอา จารย์แบบ เอา in trend ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
และด้านปฏิบัติ
หรือ ปฏิบัติหรอปฏิบัติอะอย่างที่บอกว่าแบบ
ส่วนใหญ่ที่น่าจะเพิ่ม
อ่าฮะที่น่าจะเพิ่มก็ก็อย่างที่บอกว่า
ควร
ตัดต่อส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ารู้ได้ก็ดี กลองแค่เนี้ยเราว่าไม่น่าจะแบบ มีอะไรมากเลยนะตัดต่อกล้องเขียนสคริปต์ โอเคสามอย่าง ค่ะต่อ
ค่ะมาด้านคุณธรรมจริยธรรมกันบ้าง
อ่าฮะ
คิดว่าปัญหาจริยธรรมในวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์เนี่ย อะไร ที่เนี่ยบ่อยๆเลย
ไปบ่อยๆหาจริยธร
บ่อยๆที่ควรแก้ไขกัน
รม ก๊อปงานแหละเออแต่ก็ก็ว่าไม่ได้นะของแบบเนี้ยแบบได้ inspiration มามาจากอันนู้นอันนี้นะแต่แบบเออแต่ก๊อปมันทั้งหมดมันก็ไม่ไม่ได้อะเราแบบ
ควรคิด
เออควรคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเองหรือถ้ามันแบบ
เองใหม่
ได้อันนี้มาแล้วมาปรับให้มันไม่เหมือนหรือว่าให้มัน
ๆไม่สเป๊ะเลย
แรงเออ
ไม่เหมือนเป๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเหมือนเขาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวนี้มันแบบมันมันอินเทอร์เน็ตมันรู้อยู่แล้วมันไม่ได้แบบโง่อะอย่าคิดว่าคนคนอื่นโง่อย่าคิดว่าคนอื่นไม่ได้ดูเพราะว่าแบบเราว่า เออโลกใบนี้มันแคบอะเออทุกอย่างทุกคนน่ะ
เฟิร์สกูก็ขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ เออเปิดไปเรื่อยๆอาจจะเจอก็ได้เพราะฉะนั้นแบบเรื่องก๊อปหรือว่าแบบก๊อปไอเดียอย่างเงี้ยเราว่าแบบเออไม่ work อย่าอย่าพยายามทำ
เออแล้วก็เขาคิดเขาบอกว่าคณะควรปรับปรุงการเรียนเพื่อให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง
อืมต้องปลูกฝังไอ้ของแบบนี้มันก็เหมือนแบบ ไม่ให้คนโกง
ปลูกฝังตั้งแต่ตอนสอน
เออเออแล้วเด็กสมัยนี้คงไม่ได้อยากเลียนแบบใครป่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
บัณฑิตต่อไปค่ะบัณฑิตปฏิบัติต่อคนในองค์กรและภายนอกองค์กรอย่างไรในฐานะสื่อมวลชน
เออได้ บัณฑิตควรเหรอ
ควรปฏิบัติ
ควรเหรอถ้าเกิดสมมติว่ามีน้องฝึกงานเข้ามาในออฟฟิศอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่ต้องทำแบบว่าเราว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็ต้องแบบ
ทั้งในแล้วก็นอกองค์กร
เออ ใช่เราเราว่าเราเป็นผู้น้อยสมมติเราไม่เคยรู้อะไรมาก่อนหรือเราเข้ามาทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยเราจะมาโชว์กูเนี่ยมันมันไม่น่ารักในสังคมไทยอ่ะ เราว่าแบบ เออไม่ต้องแบบ โชว์อ่ะแบบไม่ต้องกลางอ่ะเราว่ามันมันน่าจะโอเคแล้วเราค่อยแบบ กลางในผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแบบคิดว่าเราเจ๋งเงี้ยก็แบบโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยนี่ไงเราทำได้แบบสิ่งที่เขาที่เราคิดอย่างเงี้ยมันออกมาเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนตรงต่อเวลา อดทนแค่เนี้ยพอแล้ว
คิดว่าการมีวินัยในการทำงานด้านใดบ้างที่ควรปรับปรุง
ปรับปรุงเหรอสมัยนี้เราว่าตรงต่อเวลานะ น้องๆแบบเออเขาไม่ค่อยตรงอ่ะไม่ตรงเวลากันเท่าไหร่อะไรเงี้ยมาก่อนเงี้ยเดี๋ยวแต่ก่อนเราจะเห็นว่าแบบเด็กฝึกงานจะต้องมาก่อนเราหรือว่าแม้แต่ตัวเราอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ เราก็ต้องไปก่อนไปก่อนเวลาอะไรเงี้ยไม่
ในด้านความรับผิดชอบในหน้าที่การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญอย่างไรคะสำหรับที่ในด้านวิทยุโทรทัศน์เนี่ย
ทีมใช่ไหมคะ
ความรับผิดชอบการทำงาน
มันมันอยู่แล้วมันสำคัญมากสำหรับการทำงานเป็นทีมเพราะว่าเราไม่สามารถผลิตรายการหนึ่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอะถ้าเกิดเราเก่งขนาดนั้นนั่นเราก็ไม่ได้ว่าแต่แบบเราต้องทำงานทั้งทีมเรามีทั้ง
สำคัญยังไง
เบื้องหลังอะเราแบบพูดง่ายๆเราก็เป็นครีเอทีฟเราก็มีต้องมีตากล้องเราต้องมี editor เราต้องมีคนทำ ซี จี แล้วก็มีสวัสดิการแล้วก็มีแบบพิธีกรมันมันเยอะมากในการทำงานเพราะฉะนั้นแบบมันสำคัญมากที่แบบทำงานเป็นทีม
สุดท้ายแล้วค่ะความรู้ด้านกฎหมาย
ความรู้ด้านกฎหมายเฮ้ยเกี่ยวนะ
คิดว่าด้านใดควรเพิ่มเติมให้แก่คนที่เรียนสาขาวิทยุโทรทัศน์มาบ้าง
เกี่ยวนะ เรา เออก็นั่นแหละเกี่ยววางวางเรื่องสมมติใครจะไปรู้อยู่ดีๆเราอาจจะได้ไปถ่าย ที่ไหนสักแห่งแล้วเราโดนจับเพราะเขาไม่ให้ถ่ายอะไร
ความรู้ด้านกฎหมายก็สำคัญ
ก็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 มีอย่างก็สับ ไม่ไม่สำคัญมากแต่ถ้ารู้ก็ดี